สวัสดีครับ ช่องทำมาหาแดก วันนี้ก็ได้เท่านี้ไม่ได้ปลาเลยพี่น้องเลย ไม่มีปลากระจัดกระจายกันไปหมดแล้วเรือ เมื่อวานดวงดีหน่อย300กว่าถ่าย วันนี้ ได้20กว่าถ่าย ค่อยๆมันเป็นบางวันพี่น้องเอ้ยบางวันก็ได้มีบางวันก็อย่างว่า มันขึ้นอยู่กับน้ำ ทีกับน้ำเชี่ยวน้ำไม่ดีน้ำใต้น้ำบนไหลไม่เท่ากันปลาก็ไม่มี น้ำข้างล่างไหลไปทางน้ำข้างบนไหลไปทาง กับปลามันก็ นั่นหมดเลยพี่น้องเลย วันได้ก็ดีวันไม่ได้ก็ยังหัวมัน เรือก็กระยักกระยายกันไปหมดแล้ว ปลายังกันไปหมดแล้วไม่มีปลาค่ำแล้ว5 โมงกว่าแล้ว ลำก็วางมั่ง ลำวางไปบางทีก็ไม่ได้สักตัวก็มีพี่น้องเอ้ย ลำนี้ก็วางก็กำลัง เก็บอวนกันอยู่ ลำนี้ก็วางแล้วเก็บอวนแล้วไม่ได้แล้วกันเก็บอวนหมดแล้ว ไม่ได้ต้มหรอกนะ อยู่ในทะเล มันอยู่ขึ้นอยู่กับน้ำกับลมพี่น้องเอ้ย <laughs> วันนี้ก็เป็นลมแล้วเนี่ย กลับมาเป็นลมแล้ว เป็นลมทิศใต้แล้วตรงว่านี่เป็นลมตะวันตกวันนี้เป็นลมทิศใต้ ลมใต้มันทะเลกว้างนะพี่น้องเอ้ยทะเลมา ทิศใต้นี่ เลเต็มเต็มเลยมาจากมาเลไปจากอินโดดู ลมนี่มันมาทะเลไปทางนี้มันกว้างพี่น้องเอ้ย พัดเข้ามาก็เป็นคลื่นใหญ่ <laughs> ทำการไม่ค่อยได้กัน คลื่นใหญ่ลมแข็ง ลมแรงคลื่นแรงก็ทำไม่ได้ เรือทับอวน อวนทับเรือหมด โอ้ ได้เข้าบ้านมือเปล่าๆ วันนี้ ได้วันนี้ก็ตอนเช้าแล้วพี่น้องเนาะ โอกาสมันก็มี เราก็มี ครับ ต้องให้เรามั่ง ได้ทุกวันทุกวันก็รวย ไม่ได้ก็ไม่ต้องท้อแท้ กำลังเรามี สู้ต่อ ขอสวัสดีไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ